ช่วง Better to Know
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ สอง ของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะทุกวันศุกร์แบบนี้เนี่ย Better to Know ของเราจะพาไปพบกับเรื่องราวดีๆ ของดนตรีเพราะๆจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะจำได้ไหมเอ่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพาทุกคนไปทำความรู้จักกับความเครียดในรูปแบบต่างๆนะคะ คนเราเนี่ยถ้ารู้ตัวว่าเครียดอันนี้ดี เราก็จะได้หาวิธีการขจัดความเครียดเหล่านั้น อาจจะใช้ดนตรีกีฬาการท่องเที่ยวหรืองานอดิเรกก็ทำได้ แต่ถ้าเราไม่รู้ตัวว่าเราเครียดนี่สิคะคุณผู้ชมนะว่าอันนี้น่าจะเป็นปัญหาแล้วก็เป็นเรื่องที่ใหญ่กว่านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ช่วง Healthy Melody ของเราจะพาทุกคนไปสำรวจตัวเองดูค่ะว่าเรานั้นมีความเครียดอยู่หรือไม่ จะเป็นยังไงไปติดตามพร้อมกันในช่วงนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับในช่วง Healthy Melody ครับ เอ่อเมื่อคราวที่แล้วนะครับเราได้คุยกันไปแล้วนะครับว่ามันมีความเครียดอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ความเครียดเนี่ยมี สอง ประเภทใช่ไหมครับ เป็น acute stress หรือว่า chronic stress นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเราเนี่ยมีสภาวะความเครียดหรือเปล่า หรือว่ามีความตึงเครียดระยะนานที่เราสะสมหรือเปล่านะครับ ความจริงแล้วเนี่ยครับก็มีทิปที่ไม่ยากมากนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยครับลองสังเกตตัวเองครับว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเราหรือเปล่านะครับ เช่นข้อหนึ่งเนี่ยครับก็คือเรื่องของการกินอยู่ครับ ลองสังเกตพฤติกรรมการกินของตัวเองครับว่าเรากินมากขึ้นหรือน้อยลงหรือเปล่า เบื่ออาหารไหมหรือว่าอยากอาหารมากขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ครับมันมีผลครับเมื่อเราเกิดความเครียดเนี่ยครับร่างกายเราก็ต้องหาทางที่จะรีแลกซ์สักอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการกินเนี่ยครับก็เป็นส่วนหนึ่งครับในการที่ช่วยนะครับทำให้เราลดความเครียดมากขึ้นนะครับ หรือว่าอย่างเช่นคนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับหลายคนจะ แก้วิธีการเครียดด้วยการเคี้ยวหมากฝรั่งครับเพื่อทำให้สมองเนี่ยครับเกิดการ เรียนรู้นะครับถึงการทำซ้ำนะครับของร่างกายแล้วก็ไปช่วยลดความเครียดนะครับ ซึ่งอันนี้ครับก็เป็นข้อหนึ่งนะครับที่อยากให้ทุกคนลองดูครับว่าความเครียดของเราเนี่ยครับ มันมีผลกับเรามากไหมเราเป็นหรือยังนะครับสองเนี่ยครับก็คือเรื่องของการขับถ่ายครับ เช่นถ่ายยากมากขึ้นไหมหรือว่าการถ่ายของเราเนี่ยครับ ยังสม่ำเสมอเช่นทุกวันเนี่ยครับสามารถถ่ายในระยะเวลาเดิมหรือเปล่านะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยครับชอบผูกติดกับความเครียดนะครับกับอาการท้องผูก แต่ความจริงแล้วเนี่ยครับความเครียดอาจจะไม่ได้มาพร้อมกับอาการท้องผูกก็ได้นะครับ อาจจะมาพร้อมกับอาการท้องเสียก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับอันนี้ก็อยากให้ทุกคนลองสังเกตตัวเองดูครับว่า ในระหว่างที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยครับการขับถ่ายของเราเนี่ยครับเป็นยังไงได้บ้างนะครับ แล้วก็ ถ้าดูแล้วนะครับเราจะได้รู้ว่าเรามีความเครียดหรือเปล่านะครับอันที่สามเนี่ยครับเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันครับเช่นชีวิตเชิงลบนะครับสังเกตว่าพอคนที่มีอารมณ์เครียดเนี่ยครับ เขามักจะ มีพลังลบมากขึ้นนะครับแล้วก็อยากทำให้ คนรอบข้างเนี่ยครับโดยที่ไม่ตั้งใจเนาะเกิดความรู้สึกในเชิงลบมากขึ้นเพราะว่าวิธีการควบคุมตัวเองใช่ไหมครับอารมณ์อาจจะไม่อยู่กับที่ไม่ปกติกระฟัดกระเฟียดนะครับเลยทำให้คนรอบข้างเนี่ยเกิดอาการเครียดเหล่านั้นไปด้วยนะครับถ้าเราดูจริงๆนะครับเราจะลองสังเกตอารมณ์ของตัวเองดูนะครับว่าอารมณ์ของเราเนี่ยขึ้นลงมากน้อยเท่าไหร่มีอารมณ์ที่ เอ่อ เซนซิทีฟหรือว่าอ่อนไหวกับสิ่งต่างๆมากเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นบางทีคนเครียดอย่างที่บอกครับจะเป็นอารมณ์เชิงลบนะซึ่งเชิงลบอาจจะไม่แปลว่าโมโหโกรธาตลอดก็ได้อาจจะเป็นอารมณ์เชิงลบที่เกิดจากการซึมเศร้าก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งครับที่อยากให้ทุกคนดูนะครับ ต่อไปครับ ข้อสี่แล้วก็คือว่าเป็นเรื่องของการหลับนอนครับ เป็นไปได้ไหมที่พอเราเริ่มเครียดเนี่ยครับเราจะนอนได้ยากขึ้นครับ ก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ติดต่อกันมานะครับเพราะว่าสมองของเราเนี่ยจะแอคทีฟตลอดเวลาครับมันทำให้เวลาที่เราลงไปนอนบนเตียงแล้วจะทำให้เราหลับยากมากขึ้นนะครับพอเราหลับยากมากขึ้นนะครับจะเกิดปรากฏการณ์อาการที่เรียกว่า low energy ด้วยความที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอพลังงานของเราน้อยลงครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับที่พอเราเครียดเนี่ยครับบางคนพอเกิดอาการ low energy นานๆก็อยากรู้สึกว่าต้องนอนมากขึ้นมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการนอนเนี่ยครับเป็นเรื่องหนึ่งครับที่อยากให้ทุกคนลองศึกษาดูนะครับลองสังเกตพฤติกรรมตัวเองดูนะครับว่า เรามีอาการเครียดหรือเปล่านะครับ ต่อไปครับข้อห้าก็จะเป็นเรื่องง่ายๆครับคือเรื่องการหายใจครับ สังเกตว่าเวลาเครียดใช่ไหมครับทุกคนก็จะบอกว่าหายใจลึกๆสูดหายใจลึกๆนะครับซึ่งเชื่อไหมครับว่าถ้าเรามีความเครียดสะสมมากๆนะครับร่างกายของเราเนี่ยครับจะไม่สามารถหายใจได้ลึกพอครับที่จะเอาออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายได้เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ครับก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยครับขาดออกซิเจนทำให้มี low energy นะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆตามมานะครับอันนี้อยากให้ลองสังเกตว่าทุกครั้งที่เรารู้สึกเครียดเนี่ยครับอยากให้ลองหายใจลึกๆสูดหายใจเข้าลึกๆครับแล้วก็ดูว่าร่างกายของเราเนี่ยครับ มี ผลตอบรับนะครับกับการหายใจยังไงบ้างนะครับสุดท้ายเนี่ยครับข้อหกก็เป็น เเราเนี่ยมีความสนใจเกี่ยวกับหา substance หรือสิ่งอื่นๆที่จะมาชดเชยหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นเริ่มอยากดื่มสุราสูบบุหรี่ทานอาหารจังฟู้ดก็เกี่ยวนะครับเช่นชอบอาหารหวานมากอยากทานช็อกโกแลตเยอะๆอยากทานเค้กเยอะๆพวกนี้ครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่หา substance เข้ามาช่วยให้เราเครียดน้อยลงใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อเกิดอาการแบบนี้ครับแสดงว่าเราน่าจะเริ่มมีความเครียดสะสมมากขึ้นนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยครับลองดูว่าหกอย่างเนี้ย เรามีอาการเป็นอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติเราเริ่มมีอาการเยอะมากกว่า สี่ห้า อย่างแปลว่าเราอาจจะมีพฤติกรรมที่เกิดความเครียดสะสมหรือ chronic stress ได้นะครับก็สุดท้ายเนี่ยครับอยากให้ดนตรีนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะช่วยความเครียดคนที่นอนไม่หลับเนี่ยครับตอนนี้ถ้าลองศึกษาดูนะครับที่ YouTube เองก็มีนะครับเพลงที่เปิดก่อนนอนนะครับที่เราสามารถเปิดแล้วมันช่วยเร่งให้สมองเรามีคลื่นอัลฟาเยอะขึ้นนะครับก็อันนี้อยากให้ลองทำดูตอนนอนนะครับว่ามันจะสามารถนะครับช่วยให้เราหลับได้ดีขึ้นไหมหลับได้เร็วขึ้นไหมนะครับเพราะว่าการพักผ่อนที่เพียงพอเนี่ยครับก็เป็นการช่วยที่จะทำให้เราเนี่ยครับสามารถมีอาการสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็ต่อสู้กับความเครียดได้ครับ
ช่วง Better to Know.
วันนี้เราได้ความรู้จากท่านอาจารย์กันไปแล้วก็อย่าลืมรีเช็คหรือว่าสำรวจตัวเองนะคะคุณผู้ชมว่าพฤติกรรมการกินการนอนการขับถ่ายของพวกเราเนี่ยผิดปกติไปหรือเปล่าถ้าใช่เนี่ยแสดงว่าคุณเข้าข่ายที่คุณกำลังเครียดแล้วนะคะแต่เรื่องของดนตรีช่วยบำบัดได้จริงๆคุณผู้ชมวัดจากตัวนั้นเองปกติเนี่ยเป็นคนนอนหลับยากมากเลยนะคะแต่พอทำรายการสุขภาพก็รู้เลยว่าหนึ่งเราไม่ควรเล่นโซเชียลหรือว่าไม่ควรเล่นมือถืออย่างน้อยสองชั่วโมงก่อนนอนแต่ว่าแนนเนี่ยจะแอบเปิดเพลงเบาๆเป็นเพลงบรรเลงแบบนี้แหละค่ะช่วยทำให้บิ้วอารมณ์ให้เราง่วงนอนแล้วแนนก็หลับง่ายขึ้นหลับสบายขึ้นจริงๆตื่นเช้ามาก็สดชื่นกระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงแบบนี้คุณผู้ชมลองเอาเคล็ดลับนี้ไปทำตามดูก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะพักกันสั้นๆอีกครู่เดียวช่วงหน้าเราจะไปพบกับแขกรับเชิญในช่วงจิตคิดบวกกันค่ะ